สวัสดีครับ ช่องวินและจินฟาร์ม การดูแลแม่และลูกวัวคลอดใหม่ ต้องทำอย่างไร ตามไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กับ การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม แม่วัวบรามัน ในคอก ของผมเองนะครับ ได้คลอดลูกออกมาใหม่นะครับ คลอด ตอนตีสามนะครับหัวรุ่ง ตอนคลอดผมก็ยังไม่ทันเห็นก็เลย ตื่นมาตอนตีสามก็ลงมาดูนะครับก็เห็นลูกออกมาพอดีเลยนะครับ แต่ว่าแม่วัวตัวนี้ คลอดง่ายนะครับเขาคลอดเองเราไม่ต้องไปช่วยอะไรเขาเลย ลูกก็ออกมาแข็งแรงดีนะครับ เป็นลูกบรามัน การดูแลนะครับ แม่วัวคลอดใหม่ก็เราก็ต้องเสริมอาหารนะครับตอนเช้าผมจะให้กินอาหาร แล้วก็หญ้าจำพวกเนเปียเป็นพวกใบ ใบยาวนะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มปริมาณน้ำนมให้กับแม่วัวนะครับ ผมจะเน้นหญ้า หญ้าเนเปียให้กินตอนเช้านะครับ แล้วก็เสริมด้วยอาหารเนี่ยให้เขาด้วยเพราะว่า แม่วัวตอนที่ อายุท้องประมาณ เจ็ดเดือนจนถึงเก้าเดือนเนี่ยคือผมจะไม่เสริมอาหารให้แล้วนะครับเพราะว่า เราจะไม่ต้องการให้เขาไปบำรุงตัวลูกจนลูกออกมาตัวโตทำให้แม่แม่วัวคลอดลูกลำบากนะครับ เพราะถ้าเราไปเสริมอาหารให้เขาตอนเจ็ดเดือนขึ้นไปนะครับจะทำให้ลูก ของเขานะครับดึงสารอาหารจากแม่ไป ถ้าแล้วทำให้ลูกตัวโตนะครับทำให้แม่วัวคลอดยากและจะเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะนะครับ หนึ่งก็คือ ถ้าลูกมันตัวโตนะครับ ลูกวัวเนี่ยเขาจะ ตัวตัวใหญ่ทำให้แม่ออกแรงแรงเบ่งเยอะแล้วก็ ถ้าช่องคลอดเปิดไม่ไม่ดีนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการ คลอดไม่ออกจนกระทั่งต้องตามหมอมาช่วยดึงนะครับอ่านี่คือข้อเสียของการบำรุงหัวอาหารในช่วงวัวท้อง เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ดังนั้นเราไม่ควรจะเน้นนะหัวอาหารในช่วงวัว อ่าตั้งแต่อายุครรภ์เจ็ดเดือนขึ้นไปนะครับต้องปล่อยนะครับให้เขากินหญ้าตามปกตินะครับ อ่าเพราะว่าถ้าส่วนพอลูกวัวคลอดมาแล้วนะครับเราค่อยมาบำรุง หลังคลอดเลยนะครับอ่าเราก็เสริมอาหาร อ่าเสริมหญ้าให้เขา กินอิ่มนะครับจะได้ ผลิตน้ำนมให้ลูกเขาได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าสายๆนะครับ ผมก็จะพาเขาออกมาเดินเล่นนะครับตากแดดบ้างอะไรบ้างเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกวัวนะครับจะได้แข็งแรงเร็วขึ้นครับ ผมก็พามากินหญ้าดูข้างข้างบ้านนะครับ บริเวณบริเวณที่เลี้ยงช่วงนี้ฝนมันตกนะครับทำให้ พื้นที่มันเลยแฉะไปหน่อยแต่ว่าเราก็ควรจะหาที่แห้งๆให้วัวอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าให้เขานอนแต่ในคอก มันก็จะแฉะนะครับทำให้ลูกวัวสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ลูกวัวตัวนี้เกิดมาก็กินนมเก่งนะครับไอ้นี่อายุเขาได้หนึ่งวันนะครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็คืออายุได้หนึ่งวันละ ก็กินนมเก่งมากครับ ถือว่าสุขภาพแข็งแรง คลอดออกมาเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ เป็นลูกวัวตัวเมีย แข้งขาก็ใหญ่ดีสูงยาวดีนะครับ ทรงสวยมากครับตัวนี้ สีแดง แป๊ดเลยนะครับ ถือว่าแม่นี้ให้ให้ลูกได้ดีแล้วก็น้ำนมก็ดีนะครับ ลูกกินนมตลอดทั้งวันเลย หลังคลอดเขาก็ไม่มีอาการ อะไรนะครับแทรกซ้อนผมก็ดูแลเขาเสริมอาหารแล้วก็ให้เขากินยาแก้อักเสบนะครับป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าวัวคลอดใหม่เนี่ย มดลูกของเขาก็อาจจะมีการอักเสบอะไรบ้างเราก็ต้องกินยาให้กินยานะครับ ถ้าเราไม่ได้ตามหมอให้มาฉีดยาเพราะว่าการฉีดยาถ้าวัวไม่มีอาการอักเสบรุนแรงเราก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่าผมก็เลยให้เขากินยาเป็นยาเม็ดนะครับเป็นยาของคนเรานี่แหละครับ ส่วนถ้าใครสงสัยหรืออยากรู้ตัวยาอะไรก็คอมเมนต์มาถาม ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบ ให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับอืม นะครับดูลักษณะของลูกวัวนะครับ คลอดใหม่ ตัวนี้เป็นผมผสมกับพ่อพันธุ์ เอาไว้นะครับไม่ได้เป็นลูก ไม่ได้ผสมหลอดนะครับแต่ว่าลูกออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ แข้งขาใหญ่ลำตัวยาวดีครับ โหนกสวยเดี๋ยวรอดู อ่า เดี๋ยวอายุเขาผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับมาดูลูกวัวตัวนี้ว่าพัฒนาการของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับการ เลี้ยง วัวต้นน้ำนะครับ เพื่อนๆที่เลี้ยงวัวก็ต้องคอยดูแลนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องควรระวังนะครับก็คือ หญ้าที่เป็นแสลงกับเขานะครับ พยายามอย่าเอาหญ้าที่มันมียางให้แม่วัวกินนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะส่งผลกับเรื่องน้ำนมของเขานะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาหญ้าที่มียาง ไปให้เขากินเนี่ยเดี๋ยวน้ำนมของเขาจะจะแห้งนะครับ จะทำให้ลูกวัวไม่ไม่แข็งแรงนะครับได้กินนมไม่ไม่เต็มอิ่มนะครับ อ่าพอตกตอนเย็นมาเราก็พาเข้าคอกแล้วก็เสริมหญ้า เสริมฟางให้เขากินตอนกลางคืนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้ลูก ได้น้ำนมที่ ปริมาณเพียงพอนะครับยังไงก็ ขอขอบคุณแล้วก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ